ก็สรุปว่าเจอปัญหาแล้วก็เป็นเรื่องของตัว controller ของมันทำงานผิดปกติ วันนี้ก็อยู่กับร้านบีแนนะครับ วันนี้ก็จะพามาเขาเรียกว่า vlog แล้วกัน ดูว่าวันวันหนึ่งผมทำอะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้จริงๆมี 3 งาน งานแรกพอไปดูมาเรียบร้อยแล้วก็เป็นงานติดนี่เป็นลูกค้าเก่าแหละเขามีปัญหาเรื่อง Wi-Fi ที่ผมลงไปดูแลให้แล้วของบีแนดูแลให้แล้วเนี่ยมันมีปัญหาใช้งานไม่ได้มั่งไม่ขาดขาดเกินอะไรเงี้ยก็ไปดู ก็สรุปว่าเจอปัญหาแล้วก็เป็นเรื่องของตัว controller ของมันทำงานผิดปกตินะครับ ก็ตอนนี้ก็เก็บเหมามาเคลมเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมีรูปถ่ายอะไรก็เดี๋ยว แปะให้ดูในคลิปนะครับโอเคแล้วถึงตรงนี้เนี่ยผมมาดูให้อีกงานหนึ่งก็เป็นงานเปลี่ยนกล้องเหมือนกันนะหรอกเขามีปัญหาลูกค้ามีปัญหาว่า ภาพกลางวันใช้ได้แต่กลางคืนภาพหายอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเดี๋ยวเข้ามาตรวจสอบมาถอดแล้วก็มาส่งเคลมให้แล้วก็มาติดตั้งกลับคืนให้ใหม่นะครับส่วนงานตอนบ่ายเนี่ยก็จะมีงานหนึ่งก็คือลูกค้าบีแนสเหมือนกันดูแลทั้ง Wi-Fi แล้วก็กล้องวงจรปิดด้วยทีนี้เขาอยากได้มุมเพิ่มนะครับเป็นมุมเคาน์เตอร์ร้านคลินิกนะครับคลินิกทำฟันเนี่ยเขาอยากได้มุมเพิ่มอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ไม่สะดวกจะเดินสายแลนใหม่ก็เลยจะใช้การติดกล้องที่เป็น Wi-Fi เข้ากับระบบ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมไปเล่าอีกทีที่ตรงนู้นให้แล้วกันนะครับก็จบตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ ไงเท่ ทำการถอดกล้องให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็คือลูกค้าที่อย่างที่เล่าไปตั้งแต่เมื่อต้นคลิปเมื่อกี้ว่ากล้องลูกค้าเนี่ยกลางวันใช้งานได้ดีแต่กลางคืนเนี่ยคือมีอาการภาพติดๆดับๆอะไรเงี้ยครับก็สาเหตุเบื้องต้นอาจจะมาจากตัวกล้องนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ถอดกล้องมาเราจะไป test แล้วไปส่งเคลมดูนะครับถ้าตัวกล้องมีปัญหาเปลี่ยนใหม่ก็น่าจะคงต้องตรวจเช็คกันเรื่อง สายต่อสายสัญญาณต่อนะครับว่ามีปัญหาหรือเปล่าโอเคครับก็เดี๋ยวจบตรงนี้ ที่ site นี้แล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะไปดูอีก site หนึ่งเป็นคลินิกเหมือนกันเป็นคลินิกนะครับเป็นคลินิกหมอฟัน ก็ตอนนั้นก็อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ว่าจะติดกล้องเพิ่มอะไรยังไงเดี๋ยว detail เดี๋ยวไปเล่าตรงนู้นอีกทีนึงครับ มาถึงที่สุดท้ายแล้วที่สุดท้ายแล้วก็เป็นคลินิกแถวบางพลีครับชื่อคลินิกเทียสคลินิกนะแต่ก็ลองดูภาพ insert แล้วกัน ที่เนี่ย BeeNAS เราได้ดูแลตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือวางระบบเน็ตแล้วก็วางกล้องวงจรปิดให้ที่นี่ด้วยนะให้คลินิกที่นี่ด้วยประมาณ10 กว่าจุดมั้ง อะไรประมาณนี้ครับทีนี้ลูกค้าเนี่ยเขามีปัญหาอยากจะ ได้กล้องเพิ่มพิเศษเพิ่มเติมที่จะไว้ดูตอนทอนเงินนับเงินทอนเงินกันว่าเอ๊ะแบงค์ที่ ลูกค้าจ่ายมาเป็นอะไรเวลาเท่าไหร่อะไรยังไงเงี้ยครับก็เลยอยากจะได้กล้องอีกสักตัวหนึ่ง มาติดตั้งเพื่อจะดูมุมเหล่านี้นะครับแต่ประเด็นความยากของงานคือที่เนี่ยเขาแต่งตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่อยากจะรื้อไม่อยากจะเจาะไม่อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ครับมีแนะนำออกไปเนี่ยก็จะเป็นกล้องรุ่น EZVIZ นะครับเป็นบริษัทลูกของ Hikvision เป็นรุ่น C6CN นะครับเป็นรุ่นตั้งโต๊ะตัวเล็กๆเนี่ย ตั้งไว้บนโต๊ะได้เลยแล้วก็ปรับมุม ให้มันเห็นตัวแบงค์พอดีเวลาทอนเงินกันอะไรกันก็สรุปแล้วก็ติดตั้งให้เขาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ add เข้าระบบ add เข้ากับตัวเครื่องบันทึกใหญ่ด้วยของที่ท่านที่เราลงไว้ให้แล้วนะซึ่งก็สามารถลดจุดด้อยของตัว EZVIZ ได้ด้วยก็คือ มีภาพบันทึกแน่นอนนะครับก็ไม่ต้องง้อตัว memory card ไม่ต้องง้อกาวของเขานะครับ ทีนี้ก็อันนี้อาจจะเป็นอีก solution หนึ่งสำหรับลูกค้าที่มันมีปัญหาเรื่องนี้ว่าติดตั้งไปแล้วไม่อยากติดตั้งเพิ่ม อยากได้มุมกล้องเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็มาทางนี้ได้โอเคก็วันนี้น่าจะหมดทั้งวันของวันนี้แล้วครับก็ ฝากร้านไว้เท่านี้ก็ทีนี้ถ้าท่านใดสนใจอยากได้ solution ประมาณนี้หรือว่าสนใจอยากให้ไปดูงานที่ไหนยังไงแบบเล่ามาเนี่ยก็ติดต่อได้เลยครับที่ Line @bnas นะครับเบอร์โทรที่จะขึ้นตรงนี้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับอัปเดตข่าวสารวงการหรือว่าต่างๆนานาก็เข้าไปกดไลค์แฟนเพจได้ครับที่ bnas.net นะครับใน Facebook Page นะครับ ท้ายก็ฝากช่องนะครับช่อง BeeNAS Official นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกด Subscribe ให้ด้วยครับแล้วก็รอติดตามคลิปใหม่ๆที่จะมาทุกๆอาทิตย์ นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ